สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจวันนี้บรรยากาศดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับเพราะวันนี้เราพามาเที่ยวนอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับวันนี้พามาดูอีกหนึ่งมหกรรมยานยนต์ที่น่าสนใจนะครับจัดทุกๆกลางปีเลยนี่วันนี้ผมอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับกับงาน Fast Auto Show Thailand นะครับก็ สามถึงเจ็ด กรกฎาคมวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เรามาเดินต้องบอกว่างานมหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยก็มีหลายงานมากๆเลยนะฮะที่ดังๆก็อาจจะมีต้นปีเป็นมอเตอร์โชว์ปลายปีเป็นมอเตอร์เอ็กซ์โปนะฮะที่ Impact ก็มีอีกหนึ่งงานนะที่วันนี้ต้องบอกว่าผมได้ยินชื่อมานานมากไม่น่าเชื่อว่าจัดมาสิบกว่าปีแล้วนะฮะอ่าเพิ่งจะได้มีโอกาสมาเดินจริงๆวันนี้วันแรกเลยเลยอยากพาท่านผู้ชมมาเที่ยวด้วยมาดูด้วยว่าจะมีความน่าสนใจยังไงบ้างแตกต่างยังไงกับงานมอเตอร์โชว์แตกต่างยังไงกับงานมอเตอร์เอ็กซ์โปบ้างนะก็เขาจะจัดประมาณกรกฎาคมซึ่งก็ถือว่าเป็นกลางปีนะก็จะครบเลยต้นปีมอเตอร์โชว์กลางปี Fast Auto Show แล้วก็ปลายปี Motor Expo นะถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง low season นะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะมีแผนที่อยากจะซื้อรถหรือเล็งๆรถไว้ก็น่าสนใจนะเห็นว่ามีทั้งรถใหม่ รถมือสองก็มีรถแต่งก็มีรวมถึงมี อี วี ด้วยนะอ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราตามผมมาเลยครับไป ก็ฮอลล์บางนานี่ก็จะเท่าที่ดูไซส์ก็สเกลอาจจะเล็กกว่าเมืองทองนะครับสเกลอาจจะเล็กกว่ามอเตอร์โชว์หรือว่าเอ็กซ์โปนะเพราะว่าเป็นช่วงกลางปีนะฮะ แล้วก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีแผนจะซื้อรถช่วงกลางปี เดี๋ยวดูโซนนี้ก่อนน่าจะเป็นรถใหม่ก็มาโชว์นะมากันครบทุกค่ายเลย Toyota Honda Isuzu เดี๋ยวดูบรรยากาศไปทั่วๆกันก่อนละกันเนาะวันนี้วันแรกช่วงกลางวันนะเพิ่งเปิดงานได้ไม่กี่ชั่วโมงคนก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากและงานก็อาจจะไม่ได้จัดยาวเหมือนมอเตอร์โชว์นะครับจัดห้าวัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับวันนี้วันพุธก็ไปจบวันอาทิตย์นะครับ นะอ่ะเยี่ยมโตโยต้าก่อนเลยดีกว่าเจ้าตลาดนะไป อ่ะก็บูธแรกที่เรามาเยี่ยมครับโตโยต้านะฮะก็เป็นรถใหม่มาโชว์ก็มีไฮลักซ์แชมป์นะแต่งเป็นร้านกาแฟ เฮ้ยมาเจสตี้กลับมาแล้วหายไปพักหนึ่งนี่มาเจสตี้ต้องบอกว่าเคยมาแล้วรอบหนึ่งเนาะแล้วก็หยุดจำหน่ายไปรอบหนึ่งตอนนั้นราคามือสองก็โอ้โหแทบจะชนรถใหม่เลยนะตอนนี้กลับมาแล้วป้ายแดงมาขายเอง มือสองก็น่าจะเริ่มทยอยลงแล้ว นะ หน้าตาน่าจะเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเหมือนเดิมแฟนๆมาเจสตี้ได้เจอกันอีกรอบแล้วนะอ่ะ รีโวก็ minor change แล้ว minor change อีกอันนี้ยังเป็นหน้าบึ้งเหมือนเดิมเนาะ หน้าบึ้งน่าจะแบนๆบึ้งๆหน่อย นะแต่ว่าก็จะเพิ่มโครมงโครเมียมอะไรเข้าไปตัวนี้เป็น Prerunner ขับสอง ล้านเจ็ดหมื่นสองพันนะ ตัวเตี้ยก็มี เปลี่ยนไม่เยอะนะครับ minor change นิด ๆ หน่อยๆครับ Revo นี่มีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วนะ ก็ แปด ปี เอ้ย เก้า ปีแล้วใกล้เปลี่ยนโมเดลแล้ว เชื่อว่าไม่นานนี้น่าจะเปลี่ยนยกเซตเลย Ativ นะฮะ Veloz Cross อันนี้เหมือนเดิม ก็มี Yaris Cross อันนี้ Hybrid นะครับ แล้วก็ Innova Mitsu นี่โอเคบูธอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ไททันตัวนี้ได้ข่าวว่ายอดขายก็ใช้ได้นะ อ่าใช้ได้ Triton Model Change นะฮะ Triton สี่ ประตู ทะลุล้านแน่นอนล้านสองหมื่นเจ็ดพันนะฮะ Pajero อันนี้เหมือนเดิม ก็เป็นยังเป็น Minor Change อยู่ ตัวนี้ก็มีมาตั้งแต่ปี สิบห้า นะฮะ สองพันสิบห้า มีรถแคมปิ้งด้วย แวะดูรถแคมปิ้งหน่อยดีกว่าไททันแต่งเป็นแคมปิ้งนะ โอ้โห บอกเลยคันนี้นี่ของแต่งนี่น่าจะแพงกว่าตัวรถ <laughs> มีเต็นท์ให้มีอะไรให้เสร็จสรรพนะฮะ เฮ้ย มีที่เก็บของด้วย นี่น่าสนใจมาก โอ้โห ไอ้นี้ เจ๋งมากเลยอะ สารพัดปลั๊กเนี่ย <laughs> เหมาะสำหรับ <coughs> สายแคมปิ้งนะฮะ แคมปิ้งที่แท้ true นะ โอ้เยี่ยมเลย หกเก้าเก้า นี่น่าจะเฉพาะตัวรถนะฮะ ตอนเดียว โฟร์ wheel ข้างหลังก็ไม่รวมแน่นอนนะครับ Camper Carry Boy นี่ด้านในออโต้เดี๋ยวนี้ตอนเดียวใครบอกราคาถูกไม่ถูกนะ ถ้าเป็นตอนเดียวที่เป็นโฟร์นี่เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวนะ เขาเอาไปต่อยอดทำเป็นรถแคมปิ้งได้ นี่นะฮะ ด้านหน้าก็แต่งสวยมาก นี่นะครบเลยนะ ทั้งสปอตไลท์กันชนเสริม snorkel เต็นท์ นะฮะ เต็นท์นอนได้ข้างบนเนาะอ่ะบูธติดกันก็เป็น เอ็ม จี นะครับ ก็มาโชว์หลายตัว ส่วนใหญ่ก็เป็น อี วี ก็เยอะ Maxus เก้า เนาะ เอ็ม จี ไฟว์ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เอ็ม จี วี เอส นะฮะ ก็โชว์หลวมๆนะครับ หลวมๆ บรรยากาศตอนนี้วันแรก ช่วงเที่ยงก็อาจจะยังหลวมๆนะฮะ บางตา นะครับ Maxus เจ็ด นะฮะ หนักทาง อี วี นะครับ เอ็ม จี ก็อีกหนึ่งค่ายจากประเทศจีน อันนี้อะไร Mitsu อะไร อ๋อ Xpander Cross เอช อี วี Hybrid นี่มี Hybrid แล้วนะ Mitsu Xpander วันนี้มีเริ่มเริ่มญี่ปุ่นนี่จะไปทาง Hybrid เยอะนะ ทางค่ายฝั่งจีนก็ อี วี อี วี Great Wall Tank เอ่อรถก็เป็นรถใหม่โชว์คล้ายๆ Motor Show นะครับ อันนี้ก็ยังมี เอช ซิกซ์ นะครับ เอช ซิกซ์ Great Wall Haval Jolion นะครับ Haval เอช ซิกซ์ แล้วก็แน่นอนฮะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้อง Ora นะครับ Ora ก็ Ora ศูนย์เจ็ด นะฮะ Ora ศูนย์เจ็ด Ora จี ที Ora Good Cat นะ ก็ยังมากันเหมือนเดิม โมเดล ใหม่ยังไม่มีอะไรใหม่นะครับ ยังโชว์ของที่เปิดตัวไปแล้วซะส่วนใหญ่ อ้าว เริ่มทำมือสองแล้ว <laughs> <laughs> มาอีกหนึ่งเจ้าแล้วนะฮะ มีโตโยต้าชัวร์มี Honda Certified วันนี้ Great Wall เอากับเขาด้วย Great Wall Certified นะฮะ มือสองมาแล้วอ่ะมาดูกันเลยฮะ มือสอง Haval เอส ซิก รถยนต์ใช้แล้วนะ นี่คือรถมือสองเลย แล้วก็ปีอาจจะตกรุ่นละปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ นี่ไงเขาจดแล้วเนี่ยความแตกต่างของรถป้ายแดงก็คือเขาจะยังไม่จด แต่ถ้าเป็นมือสองคือเขาจะจดแล้วเนี่ยเขามีชื่ออยู่ บริษัท Great Wall Motor Manufacturing ประเทศไทยนะฮะเขาจะจดขึ้นมาเลย แสดงว่ารถพวกนี้ก็คือจะเอาไปโชว์ตามบูธต่างๆ นอกสถานที่ตามต่างจังหวัดก็มี หรือบางทีนักรีวิวจะขอยืมไปรีวิวอะไรเงี้ย ไปลองขับทางไกลอะไรเงี้ยเขาก็ต้องจำเป็นต้องจดทะเบียนขึ้นมานะ แล้วเขาก็เอามาขายเป็นมือสอง นี่เขาก็แบ่งฝั่งกันชัดเจนนะฮะ ญี่ปุ่นฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งจีนนะฮะ อ่ะ อีซูซุก็อะไร V-Cross นะครับ สายลุย นี่ก็แต่งสวยนะ สี่ประตู V-Cross ตัวนี้ล้านกว่าแน่นอนนะฮะ โฟร์ wheel โอ้โห ของแต่งนี่ก็หลายแสนแน่นอนนะฮะ โอ้โห ด้านบนชอบจังเลยอะ Iron Man นะฮะ เป็นเต็นท์แบบบนหลังคา เจ๋งมาก ปีนได้ไหมเนี่ย <laughs> ปีนได้ไหมอ่ะอ๋อ นอนได้ประมาณ สองคนนะฮะ มิว เอ็กซ์ นี่มีเปิดตัวเพิ่งเปิดตัว Minor Change ไป เขาก็มาโชว์ในงานนี้ด้วยนะฮะ เป็น Minor Change โฉมนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็เพิ่งมา Minor Change เมื่อตอนกลางปีนี้เองนะครับ นิดหน่อยฮะ เปลี่ยนกระจังหน้า หน้าตาดีไซน์เปลี่ยนนิดหน่อยไม่เยอะ แต่โครงเดิมนะครับ แชสซีตัวเดิม body เดิมนะครับ อ่าเรามีจีนมีญี่ปุ่นและเกาหลีบ้างนะฮะ ก็แน่นอนฮะ ตัวชูโรงของเขาคือรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่มี เอช วัน แล้วนะ ขายแต่ Staria แทนนะครับ แล้วก็มีมาเพิ่มไอตัว เอส ยู วี ก็คือ Santa Fe นะฮะ พูดแล้วก็เริ่มหิวแล้ว Santa Fe นะฮะ แล้วก็ไอ้นี่ Stargazer นี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มินิเหรอ มินิ เอ็ม พี วี นะฮะ ก็คู่แข่งประมาณพวก บี อาร์ วี พวก Veloz พวก Mitsu Xpander นะฮะ อันนี้ก็เป็น Stargazer ตัวนี้เรายังไม่เคยซื้อนะ ดูแล้วสวยมากเลย เท่ากับตอนนี้ Hyundai ขายก็ สาม รุ่นก็คือรถตู้นะฮะ Staria แล้วก็ไอ้นี่ เอส ยู วี Santa Fe แล้วก็ Stargazer สาม รุ่น Volvo ก็มาทางค่ายยุโรปสวีเดนนะฮะ นี่ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่จริงจังมากว่าจะไม่ทำรถยนต์สันดาปแล้ว ทุกวันนี้ก็คือทำทางไม่ไฮบริดก็ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ นี่ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ก็มีมาโชว์ไฟหน้ากระจังหน้าสวยมากนะ เดี๋ยวนี้รถ อี วี รุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องมีกระจังก็ได้นะ เรียบๆไปเลยนะ ไม่ต้องมีหม้อน้ำ ซี สี่สิบ นะฮะ นี่ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่โดดเด่นมากนะสำหรับใครที่เล็งๆพวก อี วี ไว้นะ Volvo นี่มาตรฐานจากสวีเดนนะครับ นี่ก็จะเป็นเก๋งทรงซีดานทรงแวกอนอะไรก็มีเนาะราชารถเล็กนะครับ เป็นค่ายที่เก่งมากในเรื่องของการทำรถยนต์ขนาดเล็กจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะมีข่าวปิดโรงงานไป แต่เขาก็ยืนยันว่ายังคงทำตลาดนะ ยังนำเข้ามาทุกอย่างยังเหมือนเดิม แค่ว่า อ่าไม่ได้ผลิตที่นี่แล้วนำเข้าเลยดีกว่านะฮะนี่โฉมนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะฮะ Minor Change แล้ว Minor Change อีกยังขายได้เรื่อยๆ เพราะว่าเป็นรถที่แต่งสวยนะฮะ สมญานามว่ามินิแห่งแดนอาทิตย์อุทัยนะสามหนึ่งเก้าโอ้โหเซเลริโอนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสเปคที่เรียกว่ารองจาก Eco Car ลงไปอีกนะฮะ Eco Car นี่เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมอันนี้เครื่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พันเดียวพันซีซีเหมาะสำหรับวิ่งในเมืองนะฮะประมาณนี้สีสวยมากเลยอ่ะเห็นแล้วหิวอยากกินสังขยาอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นรถครอบครัวก็มีสองตัวเนาะที่เขาโดดเด่นก็คือ เอ็กซ์ แอล เซเว่น กับ Ertiga มันจะคล้ายๆกันนะฮะแต่ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นี่มันจะแพงกว่าหน่อยใหญ่กว่านิดนึงเริ่มมีแล้วไฮบริดนะครับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เดี๋ยวนี้ Suzuki ก็มาทางไฮบริดนะบอกแล้วค่ายญี่ปุ่นเขาเทมาทางไฮบริดเยอะเลยนะ Ertiga เอ็กซ์ แอล เซเว่น ตอนนี้ขายสี่รุ่นเซียสหายไปเลยอ่ะมาดู <laughs> รถเต็นท์ก็จะกางรถก็จะเที่ยวอันนี้คือคอนเซปต์นะในเพจผมว่ามาจากในเพจนะ <laughs> เต็นท์ก็จะกางรถก็จะแต่งนะฮะอ่ะนี่อ่ะ Civic เอฟ ซี เพิ่งรู้ว่ามันเอามาติดตั้งไอ้ตัวเต็นท์หลังคาได้ด้วยนะเออนะอ่ะแล้วดูเข้าอุทยานไปสภาพเนี้ย <laughs> นี่คอนเซปต์อะไรกันเนี่ย <laughs> ไหวไหมจะรอดไหมครับเนี่ยสเกิร์ตน่าจะไปตั้งแต่เนินแรกแล้วครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม โอ้โห ไม่ธรรมดานะ บี เอ็ม ศูนย์สอง Lover โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ นี่จงใจทำสีให้มันแบบว่าดูวินเทจเลยนะครับ สีออกเหลืองนะฮะ โอ้โห แล้วโหลดขนาดนี้ต้องมีไฮดรอลิกแน่นอนอ่ะ จะขับนี่ต้องมีไฮดรอลิกยกนะฮะ โอ้โห แต่งเลยแล้วดูแม็กลายอะไรครับเนี่ย เอ้ย ไม่เคยเห็นแม็กอย่างนี้มาก่อนเลยนะ อ๋อ มันน่าจะเป็นฝาเนาะ เออ เป็นฝาถอดได้ แล้วด้านในก็เป็นดุมล้อทั่วไปนะครับ อือหือสุดยอดเลย และที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็เป็นสนาม test drive สำหรับทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้านะฮะในร่มนะครับ ก็อยู่ภายในงาน Fast Auto Show เช่นกันนะก็รถที่ให้ทดลองขับในบริเวณนี้ก็จะเป็นรถยนต์ อี วี นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์น้ำมันนี่น่าจะไม่ได้นะน่าจะเหม็นนะครับ แต่ว่าเป็น อี วี ก็จะไม่มีเสียงดัง ไม่มีมลพิษก็เลยสามารถทดลองขับในร่มได้นะฮะในฮอลล์แบบนี้ได้ ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะฮะ ก็ระยะทางนิดเดียวนะประมาณ ห้าสิบ เมตรนะนิดๆหน่อยๆประมาณ ห้าสิบ เมตรรอบหนึ่งพอรู้พอสัมผัสได้นะ อาจจะไม่ได้ออกถนนใหญ่ก็เป็นสนาม test drive เบาๆในนี้นะครับ อีกหนึ่งแบรนด์จากประเทศจีนนะฮะ Deepal เออ ตัวนี้นี่ที่เราดูในข่าวว่า Motor Expo เขาเปิดตัวไปแล้ว นี่เรายังได้ดูอีกรอบหนึ่งอ๋อ ลูมินนี่ น้องตาปรือหรือน้องง่วงนั่นเองนะ หน้าตาเขาง่วงมากเลยนะฮะ เป็น อี วี ขนาดเล็กนะฮะ นะสองประตูสี่ที่นั่งก็ยังมีโชว์ในงานนี้ มีทั้งสีเขียว สีชมพูนี่ก็น่ารัก ง่วงหน้าไม่พอง่วงหลังด้วย ข้างหลังก็ <laughs> ตาปรือมาเชียนะฮะ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นรถเก๋งซีดาน ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็มีมาโชว์เหมือนกันนะ Deepal ศูนย์ แอล ศูนย์ เจ็ด นะฮะอันนี้ก็จะไซส์ใหญ่เลย แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตอนแรกขายอยู่รุ่นเดียวคือ Neta V เป็นรถเล็กนะ ตอนนี้เขาเพิ่มรุ่นมาแล้ว เป็น Neta X จะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นทรง crossover เหมือนกัน Neta X นะครับ อรุณ Plus นะในเครือปตท.ร่วมทุนด้วยนะครับนะครับ เรียบหรูดูดีนะอ่ามีซันรูฟด้วย นี่นะฮะสุดยอดเลย แต่ถ้าใครยังอยากได้รถเล็กๆ ก็ยังเป็น Neta V แต่ว่าเป็น V เวอร์ชันสอง วี ทู Honda อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ก็มาเหมือนกันไม่พลาดนะครับ ก็โชว์รถใหม่ ก็ยังไม่ค่อยแตกต่างนะฮะ ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรใหม่ก็ Accord Hybrid นะครับ ก็มาโชว์เหมือนกัน ซี อาร์ วี Hybrid นะฮะ เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม แต่ที่ดูแบบว่าอาจจะแบบแห้งไปนิดนึงคือพริตตี้ไปไหนหมดเนี่ย <laughs> ไม่มีพริตตี้ให้ดูเลยนะ มีแต่รถ อ่ะ ก็เหมาะสำหรับสายดูรถจริงจังนะฮะ ดูรถจริงจังนะฮะ ตากล้องอาจจะน้อยหน่อยงานนี้นะครับ มีแต่รถ รถ รถ แล้วก็รถนะฮะ อ่า City อาร์ เอส City ทั่วไปเนาะ แล้วก็ ดับเบิลยู อาร์ วี เออ ไอ้นี่แปลกอย่างหนึ่งนะ <laughs> น้องเล็กนี่ ไปงานไหนมันจะต้องมาแมะอยู่ขอบขอบบูธตลอด <laughs> น่าสงสารจังเลย ดับเบิลยู อาร์ วี นะฮะ อันนี้เรายังไม่เคยซื้อเหมือนกัน ก็จะเป็นทรงแบบ mini crossover น่ารักน่ารักนะครับ ตรงกลาง เออ นี่ดีกว่า อี วี วูหลิงมาดูเร็ว มา วูหลิงบิงโก อี วี นี่ อันนี้โมเดลนี้ใหม่ หน้าตาแบบนี้นะฮะ เออ ดีไซน์ค่อยดูทันสมัยหน่อย ค่อยดูมนๆหน่อย เพราะปกติวูหลิงเราจะคุ้นเคยแต่ดีไซน์ที่แบบจะแข็งๆเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะ นี้เริ่มแบบดีไซน์ดูดู luxury ขึ้นนะครับ นี่อะไรฮะเนี่ย Air อี วี น่ารักมากเลย เป็นสามประตูนะ ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยน่ารักเลย ดูกระทัดรัด compact compact เล็กกระทัดรัดใช้ได้นะครับ นี่สวยเลยนะฮะนะ รุ่น Air อี วี นะครับผู้หลิง เล็กๆนะไม่ใหญ่นะบอกก่อนนะ นั่งสี่คนได้ก็จริงนะ แต่นั่งมาแล้วที่ไม่เหลือเลยนะฮะ ถ้าจะเก็บของเลยต้องนั่งแค่สองคนนะอ่ะแต่ก็เป็นรถแบบเหมาะชีวิตในเมืองสาวหนุ่มสาวออฟฟิศอะไรเงี้ยไปเช้าเย็นกลับหรือว่ารับส่งลูกนิดๆหน่อยๆนะฮะ เป็นรถคัน spare รถสำรองใช้ในบ้านอันนี้น่าสนใจนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ Air อี วี อ๋อทรงเดียวกัน แต่มันคนละสีไอ้สีนู้นแต่งมาแล้วมันดูใหญ่กว่า เออทรงเดียวกันนะ เออ ล้อวินเทจอีกแล้ว นะ อ่ะวูหลิงก็ โดดเด่นนะฮะเรื่อง อี วี ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็ก นะฮะถ้าเทียบเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นก็ประมาณซูซูกิอะไรประมาณเนี้ยนะฮะนี่เดี๋ยวมีกระบะ อี วี ด้วยแอบเล็งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนี่เราเห็นนู่นตรงนู้นแวบๆกระบะไฟฟ้า nextem เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า นี่ nextem ก็มาครับ นี่เราเพิ่งไปลองขับมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราเพิ่งเจอกันเพิ่งไปลองขับเนาะ
ค่ะ
ที่โชว์รูมอ้าวตอนนั้นก็ชอบมากประทับใจมาก
ค่ะ ตัว nextem Orca Mini อี วี Truck นะคะ
ออก้าใช่ไหมชื่อรุ่นออก้ามินิ อีวีครับผม
ใช่ค่ะก็เป็นกระบะบรรทุกไฟฟ้าขนาดเล็กที่เอ่อคล่องตัวกระทัดรัดนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น
อ่า ครับ อ่า
อี วี ก็คือไร้มล
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ อี วีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
ไม่ต้องเติมน้ำมัน อ่า
ลดต้นทุน
ครับ
ใช้เชื้อเพลิงนะคะ
อืม
ตกกิโลละ
อ่า
เจ็ดสิบสี่ สตางค์เท่านั้นเอง
กิโลละเจ็ดสิบสี่สตางค์เท่านั้นเองใช่ครับ
ใช่ค่ะ และยังช่วยในเรื่องของเอ่อมลพิษก็คือไร้มลพิษ
ครับ ครับเหมาะกับกลุ่มลูกค้าแบบไหนครับ
การใช้งานเนี่ยค่ะ ก็มองว่าเป็นธุรกิจที่มีระยะทางแน่นอน เขารู้ว่าเขาจะต้องไปไปตรงไหนในระยะทางสั้นๆ
อ่าฮะ สั้นๆไม่เกินสองร้อยโลช่วงแรกนี่นำเข้ามากี่รุ่นครับเนี่ยทาง
ค่ะ
nextem
ในช่วงแรกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น
ออก้า
ห้า รุ่น เริ่ม
ห้ารุ่น
เริ่มต้นจากแชสซีที่จะเป็นตัวเหมือนภาษาเราก็คือหัวกระสือ
อ่าฮะ แชสซีเปล่า หัวกระสือ
นะคะ แล้วก็เป็นตัว Pick Up Bed
อ่า
แล้วก็เป็นตัว Standard Box ซึ่งเป็นรถทดลองขับอยู่ค่ะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว
อ๋อครับครับ
High Box แล้วก็รุ่นนี้เป็น
อ่า
Hydraulic Tipper
ราคาเริ่มต้นนี่เป็นยังไงบ้างนะครับราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นนะคะห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า
บาท
แล้วแล้วแล้วแผนช่วงแรกของ nextem นี่มีแผนที่จะแบบโชว์รูมกี่สาขาตัวแทนจำหน่ายยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ เนื่องจากกลุ่มลูกค้าเราเยอะมากนะคะ
อ่า
ตอนนี้เราต้องการพันธมิตรในการสร้าง dealer
อ่าอ่า
นะคะ ที่มารองรับการขยายตัวของตลาดรถ
ครับ
mini truck ไฟฟ้านะคะ Exclusive แรกเนี่ยเราเลือก dealer สิบ dealer ก่อน
สิบ dealer ก่อนนำร่อง
ใช่ค่ะ
ครับ
และในวันงานนี้เราเปิดตัวไปแล้ว
อ่า
สอง dealer
สอง dealer นะฮะ
นะคะ แล้วก็มี Prospect Dealer ที่เรียนเชิญมาในงานนี้อีก
อ่า สิบ dealer นี่กรุงเทพอย่างเดียวหรือว่ามีเริ่มมีต่างจังหวัดแล้วครับ
ค่ะ กรุงเทพและเริ่มมีต่างจังหวัดค่ะ
เริ่มมีแล้วเรามีแผนในอนาคตไหมฮะว่าเออจะได้สักกี่จังหวัดหรือว่าได้สักกี่ dealer
แผนตั้งใจจริงๆอยู่ที่ สามสิบ
สามสิบ dealer
dealer สามสิบถึงสี่สิบ dealer ในในปีถัดๆไปค่ะ
อ๋อครับ
แต่เราต้องการที่จะให้
อ๋อ
Exclusive สิบ dealer ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยและเราสนับสนุนในเรื่องของการตลาด
ครับผม
การขาย
อ่า
การ training ให้ทั้งหมดค่ะ
อ่าครับครับครับถ้าสนใจอยากจะเป็น
ค่ะ
dealer
ค่ะ
อ่าต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
ก็ เงื่อนไขของการเป็น dealer นะคะ ก็คือใช้เงินลงทุนน้อยมากอยู่ที่
อ่า
สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
แสนเก้าหมื่นบาทนะจำได้ทะเบียนบ้าน
เท่านั้นเองค่ะแล้วก็ได้รถออก้าไปด้วย สามคัน
สามคันเป็นรถตัวอย่าง
ก็คือเรากำหนดเงื่อนไขสัดส่วนพื้นที่ของการโชว์รถออก้าเนี่ยอยู่ที่สามสิบหก
อ่า ครับ อ่า
ตารางเมตรแล้วเราก็จะมีการประดับ
ครับผม อ่า
ในตัวของบูธให้ตัดความกังวลตั้งแต่แรกก็คือเรามีสต็อกอะไหล่ด้วยนะคะ
ครับผม มีสต็อกอะไรด้วย
แล้วก็ในเรื่องของความกังวลหลังการขายเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวล
อืมอืม service
เพราะว่าเราได้
ครับ
ร่วมมือกับ B-Quik
B-Quik
นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการ B-Quik สองร้อยสามสิบ สาขาได้ทั่วประเทศเลย
อ๋อครับครับอันนี้คือถ้าซื้อไปแล้วนี่
ค่ะ
warranty อะไรบ้างครับมี warranty อะไรบ้าง
warranty รับประกันตัวถังเนี่ยห้าปีแบตเตอรี่ลิเธียม
ห้าปี
ห้า ปี ถึง หนึ่งแสน
แบตเตอรี่ตัวใหญ่ห้าปี
ใช่ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล
หนึ่งแสนห้าหมื่นถ้ามีเสียมีเสื่อมมีอะไรคือเปลี่ยนทั้งลูกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะดูแลให้ค่ะ
อ๋อ ครับครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่น่าสนใจมากๆเลย
ค่ะใช่
มีไฟแนนซ์รองรับ
จริงๆ
ใช่ไหมฮะ
จริงๆ ไฟแนนซ์รองรับรถ อี วี แบรนด์ใหม่นี่ยาก แต่เราสามารถได้ดีล
อ่า ครับ
จากการสนับสนุนของกรุงศรีออโต้
กรุงศรีออโต้
ค่ะแถมให้ดาวน้อยด้วยดาวเริ่มต้น
ดาวน้อย
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ดอกเบี้ยจะสูงกว่าปกติไหมครับ
สามจุดสี่เก้า
อ๋อพอๆกันไม่แตกต่าง
พอๆกันไม่ได้
ไม่แตกต่าง
เริ่มต้นถือว่าน้อยค่ะ
อ่าเยี่ยมมากเลย
แล้วก็ยังให้ไม่ใช่เฉพาะ
อ่า
หัวแชสซีนะคะ
ครับ
ไฟแนนซ์กรุงศรีให้ส่วนต่อเติมตู้ด้วย
อืม ครับ ครับผมโอ้เยี่ยมเลย
ค่ะให้ไฟแนนซ์เป็นสองช่วงเลยทั้งหัวด้วยทั้งตัวต่อเติมด้วยค่ะ
อ่า เรียกว่าคุ้มค่าเนาะประหยัดทั้งค่าพลังงานแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างคล่องตัว
ใช
นะผมไปล่องขับแล้วโอ้โหกำลังนี่เหลือเลยงานบรรทุกนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าคนดูอยู่สนใจอยากจะไปลองขับไปได้ที่ไหนครับ
ค่ะ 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 ได้ที่ nextem บี เค เค นะคะ อยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ เอ็ม อาร์ ที บางอ้อค่ะ
อ๋อสุดยอดเลย
ค่ะ หรือติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
ถ้าไปเข้าไปใน Google แบบพิมพ์ก็ได้ใช่ไหมฮะพิมพ์
ค่ะ ใช่ nextem Thailand ค่ะ
พิมพ์ว่า nextem Thailand เลย
ค่ะ
ไปลองขับกันได้นะอันนี้พี่โก้นะใครดูคลิปที่แล้วน่าจะจำได้ที่เราไปลองขับเนอะ
ครับผม
สุดยอดมากเลยวันนี้ก็เลยโอ้โหบังเอิญมาเปิดตัวพอดีด้วย
ใช่ครับผม
ในงาน Fast Auto Show นะฮะเรื่องแบตเตอรี่สงสัยนิดนึงว่าบางคนเขาไปแปลงเป็นอะไร
ครับ
mini truck ที่แบบเป็นร้านกาแฟ
ครับ
หรือว่าขายของอะไรเงี้ย
ครับ
มันสามารถที่จะเอาไฟจากตัวแบตเตอรี่ขึ้นมาใช้ได้ไหมฮะแล้วเป็นแบตลูกเล็กหรือว่าแบตตัวลูกใหญ่หรือว่ายังต้องใช้ไฟแยกครับตรงนี้
ครับ อ่า ใช้จากไอ้นี่เลยครับ ระบบที่เขาเรียกว่า วี ทู แอลก็คือใช่
วีทูแอล
ก็คือใช้จากลูกใหญ่เนี่ยแหละครับ เอามาใช้
ใช้แบบแบตลูกใหญ่ก็คือได้แล้ว
ใช่ ใช่
ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเอาไฟจากแบตใหญ่มานี่คือรูมันอยู่อ๋อตรงนี้ไง
นี่เลยครับน่า
อ๋อมันอยู่ตรงนี้
ใช่
แต่แสดงว่ามันจะต้องซื้อหัวปลั๊กที่เป็นเฉพาะรุ่นของมันหรือเปล่าพี่
ติดมากับรถให้เลยครับ คุณศิลปกรคืออย่างนี้
ครับอ่า
วันนั้นมายังไม่มีใช่ไหม
อ่า
พอเราบอกว่าเราต้องการมาเลยครับ
อ๋อเขาเป็นอ c เซสซอรี่ที่ติดเพิ่มมาเลย
บินมาจากจีนมาบินมาจากโรงงานเลย
จากโรงงานเลย
มาติดตั้งให้เลย
อ๋อแล้วไฟที่ออกมาเป็นเอ่อสองร้อยยี่สิบป่ะครับหรือว่าเป็นกี่โวลต์ฮะ
ถูก ก็คือเอาพุท
เท่าไฟบ้านเลย
ทางฝ่ายบ้านใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า
สองร้อยยี่สิบโวลต์เลย
นี้ได้เลยใช่
อ๋อ
ปึ๊บ
แล้วก็มาเปิดปลั๊กนี่
โอเคระวังมือนะครับระวังมือนะ
อ่ามาแล้วนี่พัดลมใช้ได้แล้วนี่สุดยอดเรียกว่าตอนนี้สามารถเอาไฟจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่มาใช้งานทั่วไปได้แล้วนะครับ
โอเค อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่จะไปต่อตู้เป็นร้านกาแฟร้านอาหารเคลื่อนที่นี่หมดห่วงแล้วไปได้ทุกที่
หมดห่วงแล้ว
อ่ะมาต่อบูธข้างๆนะฮะก็เป็นโมโนวิวนะนี่ดังมากเลยนะตัวโกคาร์ทไฟฟ้าของ Ninebot อ่ะแล้วเขาก็ทำสกูตเตอร์ยี่ห้อ Ninebot ด้วยเนาะสกูตเตอร์ไฟฟ้านะฮะผมเคยพาลูกไปลองขับนะชอบมากเลยตัวโกคาร์ทไฟฟ้า เดี๋ยวตรงนี้มีขาย อ๋อ ขายแท่นชาร์จ ที เค Group อันนี้กี่กิโลวัตต์ครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นยี่สิบสองครับ เอ ซี
ทั้งคู่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์
ใช่ครับ ตัวสเปคมันจะมีตั้งแต่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองโวลต์แต่ว่า
อ๋อ เป็น Type ทู ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นไท
Type ทู เหมือนกัน อ๋อ เหมือนกัน โอเค เทสลาได้ไหมได้เทสลาได้
ต้าอ่าใช้ได้
แล้วก็พวก บี วาย ดี
อ่าได้
โอลาได้หมดนะครับ
ใช่
อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีมาโชว์เหมือนกันนะสำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้า Saber Tiger เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นี่ตัวนี้เกือบแสน
รุ่น เอ็กซ์ ห้า ครับ ราคาอยู่ที่
เอ็กซ์ ห้า
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
ใช่ครับ แต่ว่าพิเศษเฉพาะในงาน
นี่ตัวนี้ เฉพาะในงาน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นี่ถูกกว่ามือถืออีกนะเนี่ย
ใช่
ฮะ
<laughs>
แล้ววิ่งได้ไกลแค่ไหนครับเนี่ย
ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับพี่
สามสิบ กิโลเมตร
ใช่ครับ
เนาะสามสิบ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง สามสิบ กิโลเมตร
ใช่ครับใน
อันนี้มันจดมันจดเป็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งออกถนนใหญ่ได้ไหมครับ
ถ้าออกถนนใหญ่จะไม่ได้ครับพี่
อันนี้ออกถนนใหญ่ไม่ได้ อันนี้วิ่งในซอย
วิ่งในซอยวิ่งไป
สกูตเตอร์
ร้านสะดวกซื้อไปซื้อของประมาณนี้ได้ใช่
อ๋อ วิ่งสั้นๆ วิ่งสั้นๆ ตัวแบตนี่ชาร์จทีหนึ่งนี่กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
สี่ถึงหกชั่วโมงครับ
สี่ถึงหก ชั่วโมง
ชาร์จไฟบ้านได้ปกติเลย
แล้วเราอยากเห็นรูชาร์จของมอเตอร์ไซค์ว่ามันแตกต่างกับของรถยนต์ไหมครับ
เป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ เป็นแบบปลั๊กเล็ก
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีหัวแปลงมาด้วย
มันเหมือนไอ้นี่เมื่อก่อนที่พวกรถกอล์ฟนี่
ใช่เลยครับ
อ๋อ โอเค ก็ไม่แตก แล้วแล้วถ้าอย่างไซส์ใหญ่ขึ้นมานี่ปลั๊กชาร์จเหมือนกันไหมครับ
มันจะเป็นอะแดปเตอร์ประมาณนี้
อ๋อ โอเค เป็นหัวสามเขี้ยวแบบนี้
มี หัวสามเกี้ยวแล้วก็มีหม้อแปลงให้
อ่า
ก็เสียบกับตัวรถได้เลย
เหมือนกันเหมือนกันสามรู
เหมือนกันครับ
โอเค
เวลาชาร์จก็สี่ถึงหกชั่วโมงพอๆกันครับ
อ่า ครับ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะขยับระยะทางมาอีก
อันนี้ อันนี้วิ่งได้ไกลแค่ไหน
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ อ๋อ ขยับมาเกือบเท่า เท่าตัว แล้วอันนี้ออกถนนใหญ่ได้ไหมครับ
ออกถนนใหญ่ได้เลยครับ
อันนี้จดได้แล้ว อันนี้จดจดวิ่งออกถนน
จดได้เลย คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย อันนี้ก็คือตัวถูกสุด ตัวส้มนี่ถูกสุดนี่ขยับขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วตัวแพงสุดนี่ตัวไหนครับพี่
ตัวคันสีส้มครับ
ตัวนี้ระยะทางเท่าไหร่วิ่งวิ่งได้
ระยะทางแบตสองก้อนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับพี่
โอ้ อันนี้วิ่งข้ามจังหวัดได้แล้ว
ใช่
ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แบตสองก้อน
ใช่ครับ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดสิบห้า
แบตสองก้อนหมายถึงว่ามีให้เลือกหรือว่าแบบมันต้องใส่สองก้อนถึงวิ่งได้ฮะ แบบใส่ก้อนเดียววิ่งได้ได้ไหมครับ
ถ้าใส่สองก็จะสามารถใช้ใช้ performance ของมันได้เต็มที่ครับ แบตก้อนเดียวเราก็วิ่งได้
อ๋อแต่ ก้อนเดียวก็วิ่งได้เหมือนกัน
แต่ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบกิโลประมาณนี้ครับ
อ่า มันเหมือนแบตมอไซค์ทั่วไปไหมหรือไม่เหมือนกันฮะ
เหมือนครับ
เหมือนเลย
อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ
นี่ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะ
ใช่
อ่า
ก็แบตก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อแบตอย่างงี้ แสดงว่ามันยกออกมาชาร์จข้างนอกได้
ยกออกมาชาร์จได้เลยครับ
อืม อ๋อ เป็นหัวอย่างงี้ ตึ๊ด อ่า อ๋อ
ใช่
คือถ้าใส่สองก็วิ่งไกลขึ้น
วิ่งไกลขึ้นแน่นอนครับ
อ่าแต่ถ้าลูกเดียวนี่วิ่งได้กี่โลครับพี่
ลูกเดียวก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าแปดสิบโลประมาณ
อ๋อครึ่งครึ่ง รถมือสองก็มาโชว์เช่นกันนะ มาอยู่รวมกันกองกองกันอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเดินดูทั่วๆไปเนาะโอ้โห กองพะเดินเทินทึก มือสองที่มาโชว์นี่เยอะกว่ามือหนึ่งทั้งหมดอีกนะฮะเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ตอนนี้มือสองราคาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อ่า แต่ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ใครดูรถใหม่แล้วไม่ชอบก็แวะแวะมามือสองได้ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น dealer ขาประจำนะฮะ รถเศรษฐีขาประจำตามบูธ ดี ดี เอส ก็จะปนปนกันนะฮะ ปนปนกันทั่วไป ส่วนใหญ่ก็เป็นรถที่เห็นได้ทั่วไปตาม เอ่อ dealer ตามเต็นท์รถต่างๆนะครับ เอ้ย นี่ก็มีดูไปดูมา นี่คือ Rolls Royce Rolls Royce Silver Shadow ฮะ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ก็ตอนนั้นผมอายุ สาม ขวบนะ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเลย โอ้โห สายคลาสสิกชอบแน่นอนนะฮะ Rolls Royce นะฮะ สุดยอดรถยนต์ จากประเทศอังกฤษ นี่นะฮะ ดูแลได้ขนาดนี้นี่สุดยอดนะฮะ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ สามสิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้ว นี่สภาพยังใช้ได้อยู่เลยนะ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ สรุปเข้ามานะฮะ สเกลพื้นที่เขาอาจจะ เล็กกว่ามอเตอร์โชว์หรือ Motor Expo ประมาณ หนึ่งในสาม นะ เขาก็จะเอารถใหม่ป้ายแดงไปโซนนู้นเลย ตรงกลางๆนี่เป็นพวก E วง อี วี แล้วก็ขวาสุดจะเป็นมือสองนะ เป็นรวมเหล่ามือสองประมาณ หก dealer ประมาณนี้ นี่เป็นสีสันของงานนะฮะ ถ้ามางานมหกรรมยานยนต์ก็ต้องมีพริตตี้กันบ้างนะ เป็นสีสันของงาน นะครับ ของ Isuzu จัดให้ อ่ะก็เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆนะครับ มางานมหกรรมยานยนต์ก็ต้องมีเหล่าพริตตี้บ้างเล็กๆน้อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีทุกบูธนะ แต่วันนี้ก็ Isuzu ก็จัดให้เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะก็เดินดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ สามถึงเจ็ด กรกฎาคมวันนี้วันแรกนะครับถ้าคลิปปล่อยทันนะ ก็แวะเวียนกันมาดูแล้วกันนะ จัดเป็นประจำทุกปีช่วงประมาณกลางปีนะ เป็นอีกหนึ่งมหกรรมยานยนต์ที่น่าสนใจนะครับ ก็มีทั้งรถใหม่ รถมือสอง รถ อี วี นะครับแล้วก็มีนวัตกรรมเล็กๆ น้อยๆ ให้ดูนะครับ ก็น่าสนใจมากเลยที่ไบเทคบางนานะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเรานะครับ สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที ส่งรูปรถมาตีราคามาประเมินราคากันได้เลยนะครับ ที่ ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างก็ได้นะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.